ครับหากว่าด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลและก็ที่ดีนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์ไทย นะครับ วันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งนี่แหละ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือตรีศูล ตรีศูลก็คือเหมือนลักษณะช้อนส้อมนะครับ หรือสามง่ามเนี่ยนะครับ ที่เกิดขึ้นตรง ใต้นิ้วชี้ของเรานะครับ เนินนี้เขาเรียกว่าเนินพฤหัส เนินพฤหัสก็คือเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี นะครับ เนินแห่ง เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆนี่แหละนะครับ ตรงนี้แหละถือว่าดีนะครับ ยิ่งมีสัญลักษณ์ตรีศูลด้วยยิ่งดีนะครับ ใครมีสัญลักษณ์ตรีศูลเกิดขึ้นตรงเนินพฤหัสนะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของพลังจิต พลังใจนะครับ เป็นคนที่มีอิทธิพลทางด้านสังคม นะครับ มีน้ำใจ กว้างขวางนะครับ เรื่องของ เกียรติยศด้วยนะครับ เกียรติยศชื่อเสียงต่างๆนะครับ หรือมิตรสหายเพื่อนฝูงเนี่ยแหละ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ ตามหลักโหราศาสตร์นะครับ ที่ถือว่าดีนะครับ ก็จะแบ่งออกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์ถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Lucky M ก็จะเป็นตัว M ลักษณะนี้ นะครับ ตัว M อันนี้ของผมก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะตัว M อันนี้ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาก็จะบอกว่ารวยนะครับ อีกลายมือหนึ่งของคนจีนนะครับ เป็นลักษณะที่เรียกว่ากิมตุ้งนะครับ ก็จะมีเส้นตัดมาดังนี้ แล้วก็มีเส้นตัดเข้าไป เป็นคล้ายๆเรือไม้โบราณนะ ถ้าคนจีนเขาก็จะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยนะครับ เป็นเจ้าสัวนะครับ เป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีอีกลายมือหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้นะครับของเราก็จะเป็นตรีศูลนี่แหละ เรื่องของพลังจิตใจนะครับ มีอิทธิพลทางด้านสังคม น้ำใจกว้างขวาง มีเกียรติยศชื่อเสียงมิตรสหายคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์เนี่ย จะพามาดูเส้นหลักนะครับ เส้นหลักในลายมือของเรา ก็จะมีเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจ มาดูเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านออกมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ เขาบอกว่าเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะ นะครับ ถ้าเส้นแบบนี้ก็คือชีวิตราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรค ทีนี้ผมก็จะขอยก ตัวอย่างนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ มาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ เส้นชีวิตที่ไม่ดีอันดับแรกนะครับ ก็คือมีเส้นตัดขวาง ตัดขวางก็คือลักษณะนี้แหละ อันนี้ก็คืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ทีนี้ดูยังไง เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดก็คือ เจ็ดสิบ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบห้า ทีนี้เราก็มาดูว่าชีวิตเราตัดช่วงไหนก็คืออุปสรรคช่วงนั้นแหละนะครับ สองก็คือเป็นลักษณะของเส้น ชีวิตที่เป็นเกาะนะครับ เป็นลักษณะเส้นที่วิ่งมาแล้วก็เป็นเกาะ นะครับ เกาะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้เห็น นี่นะครับ เป็นเกาะ จะได้ไม่งงนะครับ ก็คือเป็นเกาะก็คือวิ่งมา แล้วก็เป็นลักษณะนี้ ลักษณะเป็นเกาะแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับ โรคเกี่ยวกับ ระบบช่วงท้องเนี่ยแหละ ตับไตไส้พุงทั้งหมดนะครับ หรือ แบบที่สามที่ไม่ดีนะครับ ก็จะมีเส้นที่วิ่งมาเส้นขาดก็คือไม่ต่อกันเนี่ยแหละ นะครับ เส้นที่วิ่งมาไม่ต่อกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ วิ่งมาแล้วก็ไม่ต่อ ขาดนั่นเองนะครับ หรือเหลื่อมๆกันนี่แหละ ลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น นอกจาก ถ้าแก้ได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของลักษณะเส้นนี้แหละ เส้นนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เทพรักษาเทวดาคุ้มครองก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เส้นนี้ที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิตนะครับ ที่เป็นลักษณะขาด ก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา นะครับ ชีวิตของเราก็จะ ไม่ได้แรงเอาง่ายๆนะครับ ไม่ได้แบบหนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ นะครับ ที่เส้นแรกนะครับ เส้นชีวิต เส้นที่สองก็คือเส้น สมอง เส้นสมองจุด กำเนิดนะครับ อยู่กับเส้นชีวิตเนี่ยแหละ บางคนก็ออกห่าง ถ้าใครเส้นสมองออกห่างจากเส้นชีวิตหมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึงบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะนะครับ ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เอาง่ายๆ ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ก็มีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับ แต่ถ้าติดกันแบบนี้นะครับ ก็เชื่อฟังพ่อแม่ดี แล้วก็ถ้ายาวมานะครับ สมองดีนะครับ เส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อย เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นใจ ปลายเส้นวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินนะครับ ที่เรียกว่า เนินพฤหัสนะครับ มีโอกาสที่จะ เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงาน นะครับ เส้นนี้ก็จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ เส้นนี้เกี่ยวกับจิตใจโดยตรงนะครับ ถ้าเส้นเป็นเกาะ นะครับ ก็จะเกี่ยวกับจิตใจ ครอบครัวอาจจะไม่อบอุ่นอะไร สามารถที่จะพยากรณ์ได้ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ตรีศูลที่เกิดขึ้นที่เนินพฤหัส นะครับ ลักษณะที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใจ มีอิทธิพลทางด้านสังคม มีน้ำใจกว้างขวางนะครับ มีเกียรติยศนะครับ มีชื่อเสียง มิตรสหายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ถ้าไล่เป็นข้อๆนะครับ ก็บอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ใครที่มีสัญลักษณ์ตรีศูลเนินพฤหัส ข้อที่หนึ่งจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน และก็ชีวิตครอบครัวที่ บริบูรณ์นะครับ สอง จะเป็นบุคคลที่มีวิธีคิดจนสำเร็จ มีวิธีคิดจนสำเร็จก็คือมี แนวทางหรือมีหลักการเป็นของตัวเองเนี่ยทำอะไรก็จะสำเร็จ นะครับ ข้อที่สามนะครับ เป็นบุคคลที่จะมีความโชคดีอยู่เนืองๆนะครับ ข้อที่สี่ เป็นเรื่องของอาวุธของพระศิวะนะครับ เป็นลักษณะ ของคนที่จะมี เรื่องของความสำเร็จ นะครับ ข้อที่ห้านะครับ เป็นเนินแห่งคุณธรรม จะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนิน ที่ว่าเป็นเนินที่ดีอีกเนินหนึ่งนะครับ ก็คือเนินพฤหัส แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรีศูลนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบ กับสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ